ผักเศษพอสม
สะระแหน่ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับผม มื้อนี้ว่าสิพามากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่ครับผม อันนี้น้ำยาขนมจีนนะครับเด้อ มากินน้ำยาขนมจีนนำกันครับ น้ำยาขนมจีนนะครับเป็นน้ำปลาดุกครับ ใส่ปลาดุก เอ็ดน้ำนะครับแล้วก็เสิร์ฟตีนไก่ลงไปนำครับ เส้นขนมจีนนุ่มๆนะครับกินกับ น้ำยาขนมจีน น้ำยาแบบข้นๆนะครับน้ำยากะทิ แซ่บๆครับมากินนำกันครับผม
ใส่น้ำหลายๆจังแซ่บ
กินวงเดือนไหมเนี่ย
วง
วงเดือน มันไม่กิ้งเลยเนี่ยมันไม่กิ้ง
รูปร่างมันเหมือน
อันนี้เป็นต้มปลาค้อใหญ่เสิร์ฟไข่มดแดงครับ แซ่บๆนำกันครับ น้ำยาขนมจีนนะครับพี่สะใภ้เฮ็ดสู่กินครับผม มายามใดก็ได้กินยามนั้นครับ อันนี้ปลาค้อใหญ่ไปหาเองเด้อครับเด้อ ตบท้ายกับของหวานนะครับแตงโมหวานๆครับผม แตงโมจากสวนนะครับปลอดสารพิษครับผมแซ่บๆครับ ช่อง Amazing Thailand นะครับขอขอบคุณนะครับทุกๆการติดตามนะครับทุกๆกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เอาขนมจีนน้ำยาตีนไก่และก็ต้มปลาค้อตัวใหญ่ๆนะครับมาส่งครับผม ไปกินนำกันครับ